เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน MARU SHOP มาพร้อมกับบริการสุดน่ารัก มีบริการเติม Robux ให้ rate สูงแบบไม่เกรงใจใคร มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy Anime Adventure ถ้าใครอยากได้รับบริการน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้านลาวาบักมาพร้อมกับบริการเติม Robux สุดเดือด สุดร้อนแรง แถมยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy Anime Adventure ถ้าใครอยากได้รับบริการเดือดๆแบบนี้เนี่ย สามารถไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ร้านแม็กไก่ตันศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะบอกว่าใครยังไม่ได้ตำชุดคอลเลกชันนินจาของผมเนี่ย ก็ไปตำกันด้วยนะครับ <laughs> มี 3 สี มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีดำนะครับ โอเค ขายของเสร็จเรียบร้อย ทุกคนครับ ผมขอแจ้งไว้นิดนึงว่า ของผมเนี่ยมี Facebook Fanpage แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็รบกวนนิดนึงนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างคลิปนะครับ มันจะมีลิงก์เพจ Facebook อยู่เนาะ ก็ช่วยกดติดตามกันนิดนึงนะครับ ในนั้นเนี่ยก็จะลงคอนเทนต์ต่างๆด้วยเนาะ เดี๋ยวก็จะมี TikTok ตามมาด้วยครับ โอเค เรามาพูดถึงเนื้อหาในคลิปนี้กันดีกว่า อันนี้เข้าเนื้อหาแล้วนะ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงว่าเล่นผลแสงนะครับ เราเล่นเผ่าไหนถึงจะเหมาะกับการเล่นผลแสงมากที่สุดนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกไว้ว่า ทุกเผ่านะครับมาเล่นกับทุกผลได้อยู่แล้ว แต่มันจะมีบางเผ่านะครับที่ เหมาะมากๆเลยในการเล่นแบบถ้าคอมโบด้วยกันเนี่ยจะโหดมากๆนะครับ แต่ก็จะมีบางเผ่านะครับที่เล่นด้วยกันแล้วไม่ค่อย work แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็อยู่ที่ฝีมือล้วนๆเลยครับว่าเราเนี่ยจะพลิกแพลงความสามารถยังไงให้มันเล่นด้วยกันได้นะ อะไรประมาณนั้นครับ หลักๆก็อยู่ที่มันสมองกับฝีมือนั่นแหละ ในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมาอธิบายว่าแต่ละเผ่าเนี่ยมันมีความเหมาะสมในการเล่นยังไงบ้างนะครับ คือในการคอมโบเนี่ยมันจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันเนาะ ส่วนในใจทุกคนเนี่ยคิดไม่เหมือนผมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย สามารถโต้แย้งไว้ได้เลยครับ พี่ครับผมคิดว่าเผ่านี้เนี่ยน่าจะดีกว่าในการเล่นแบบนี้อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ถ้าพูดถึงผลแสงนะครับสำหรับเผ่าแรกเลยนะ ผมขอพูดถึงเผ่าสกายเปียก่อนเลยนะครับสำหรับเผ่าสกายเปียเนี่ยผมมองว่า มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ในการเอามาเล่นผลแสงครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับเพราะว่าที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเนี่ย passive skill ของเผ่าสกายเบีย v4 เนี่ยมันจะต้องเข้าใกล้ศัตรูใช่ไหมมันถึงจะ stun ใช่ไหมครับผมก็เลยมองว่าเอาไปเล่นกับผลน้ำแข็งเนี่ยน่าจะเหมาะสมมากกว่าเพราะว่าเวลาเรา stun ด้วยน้ำแข็งได้แล้วใช่ไหมครับเราก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะ stun ต่อทำให้เราเนี่ย combo one shot ได้นะครับ แต่ถ้าเอามาเล่นกับผลแสงเนี่ยผลแสงมันเป็นผลระยะไกลใช่ไหมมันก็เลยค่อนข้างที่จะตัดความสามารถตรงนี้ออกไปนะครับมันก็เหลือความสามารถเดียวก็คือความสามารถที่บินได้ความสามารถที่บินได้เนี่ย combo กับผลแสงได้ยังไงครับง่ายๆเลยแค่เราบินครับเราก็ spam skill จากบนฟ้าเนี่ยใส่ศัตรู พอศัตรูเข้าใกล้เราเราก็แค่บินหนีครับ แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูเข้าใกล้เราจนมากเกินไปเนี่ยศัตรูก็จะโดน stun นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกัน แต่ผมก็มองว่ามันก็ไม่คุ้มเพราะว่าเราใช้ความสามารถได้ไม่เต็มที่นะครับผลเราเป็นผลระยะไกลเนาะ มันก็เลยแบบ เล่นได้นะแต่ก็ไม่โหดเท่าไหร่นะครับครึ่งๆกลางๆ 50-50 อะไรประมาณนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นเผ่ามิ้งเผ่ามิ้งเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อย work เลยนะครับที่จะเอามาเล่นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้ครับในกรณีที่เป็นไปได้นะสมมติว่าเราเล่นเป็นสายพายุใช่ไหมครับศัตรูเนี่ยติดอยู่ในพายุของเราเราก็สามารถที่จะสแปมฝนแสงเนี่ยใส่ศัตรูได้นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะเอาจริงๆแล้วอะ ผมมองภาพไม่ค่อยออกแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ผมว่ามัน combo ด้วยกันยากนะส่วนตัวนะครับถ้าใครคิดว่า combo ได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับว่าพี่ครับผมใช้ combo นี้อยู่มันดีมากผมก็อาจจะเอาไปลองเล่นดูตามด้วยนะครับสำหรับเผ่ากูลนะครับผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะสมเหมือนกันในการเอามาเล่นผลแสงเพราะว่าเผ่ากูลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเผ่าที่ใช้ระยะประชิดนะครับให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในวงของเราเพื่อปั่นป่วนศัตรูแต่ผลของเราเนี่ยเป็นผลระยะไกลนะครับมันปั่นป่วนจากระยะไกลได้อยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปประชิดตัวนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้เหมือนเดิมแหละแต่ผมก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะทุกคน คือ passive ของมันอ่ะเป็นวงกลมๆไงอย่างถ้าเราจะเอาอีกากัดอ่ะเราก็ต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วผลแสงอ่ะมันเป็นผลระยะไกลอยู่แล้วอ่ะเราจะเข้าไปใกล้ๆทำไมอ่ะผมนะครับก็ยังยืนยันคำเดิมอยู่นะว่ามันเล่นได้ครับแต่มันก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ <laughs> ต่อไปนะครับ3เผ่าที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับในการเล่นผลแสง เผ่าที่1เลยนะครับเผ่ามนุษย์ครับทุกคนผมเชียร์ให้เล่นเป็นสาย damage เลยนะถ้าใครเล่นเป็นมนุษย์ผลแสงนะครับเพราะว่ามนุษย์ผลแสงเนี่ยมันเล่น damage ได้ตรงที่มันเป็นผลระยะไกลอยู่แล้วนะครับเราสามารถ spam skill จากระยะไกลเนี่ยไปได้เรื่อยๆ แล้ว stat ของเราก็จะเพิ่มเรื่อยๆมันทำให้ skill ของเราแรงเรื่อยๆนะครับศัตรูก็เข้าถึงตัวเรายากด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรามีทั้ง skill บินนะครับแล้วก็ skill ที่เคลื่อนที่ได้เร็วเนาะอย่างเช่น skill C เอาไว้หลบก็ได้นะครับ หรือจะเป็น soul ที่อยู่กับเผ่าของเราเนี่ย มันมีความพลิ้วอยู่แล้ว เราก็สามารถ soul เพื่อทิ้งระยะห่าง spam skill ไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ยิ่งเราสแปมโดนเรื่อยๆ skill เรามันก็จะยิ่งแรงเรื่อยๆนะครับ ผมเลยแนะนำว่าถ้าใครเล่นผลแสงเนี่ยเล่นเป็นสาย damage เลยครับ มันดีมากๆ แรงมากๆ แล้วก็ศัตรูเนี่ยเข้าถึงตัวเราได้ยากด้วยเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยมองว่าเผ่ามนุษย์เนี่ยเหมาะมากๆในการเล่นผลแสง ต่อไปนะครับก็จะเป็นเผ่าไซบอร์กครับ เผ่าไซบอร์กเนี่ยผมมองว่ามันเหมาะกับการเล่น ผลแสงมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเผ่าไซบอร์กมี super jump super jump เนี่ยมันจะทำให้เรากระโดดสูงกับกระโดดไกลนะครับสองอันนี้เนี่ยมีประโยชน์มาก กรณีที่กระโดดสูงเนี่ยเราสามารถกระโดดขึ้นไปตั้งป้อม skill ได้เลยนะครับ กระโดดขึ้นไปชาร์จ skill 2หรือจะกระโดดขึ้นไปชาร์จ skill แรกเพื่อยิงธนูก็ได้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เป็น super jump กระโดดไกลนะครับ เวลาเราอยู่ห่างกับศัตรูมากๆเนี่ยแบบระยะ skill ไม่ถึงแน่นอนอะเราสามารถที่จะกระโดดไกลเพื่อที่กระโดดไปอยู่บนหัวศัตรูได้นะครับ แล้วก็ spam skill ลงมาเรื่อยๆ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์แล้วก็โหดมากๆ แถมเผ่าไซบอร์กนะครับยังมีช็อตที่เป็นช็อตหมู่แล้วก็ช็อตที่ตัดเคนอีกด้วยนะทุกคน มันค่อนข้างที่จะป่วนมากๆนะครับในการเล่นผลแสง เพราะผลแสงเป็นผลที่สแปม เวลา spam skill ใส่ศัตรูรัวๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าหัวร้อนแน่นอน ผลแสงเวลามาเล่นกับเผ่าไซบอร์กนะครับ มันก็เลยจะมีทั้งความพลิ้ว ตัดเคนติดช็อตอะไรแบบเนี้ย คือมันค่อนข้างป่วนเลยแหละ แป๊บเดียวมาอยู่บนหัวนะครับ แป๊บเดียวไปอยู่ตรงนู้นอีกแล้วอะไรเงี้ย แป๊บเดียวมันขึ้นไปตั้งป้อมบนอากาศอีกแล้ว คือ มันป่วนครับทุกคนบอกแค่นี้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นเผ่าเงือกนะครับ เผ่ามนุษย์เงือกเนี่ยเหมาะสมมากๆในการเล่นผลแสงเหมือนกัน เพราะว่าผลแสงเป็นผลระยะไกล แล้วเผ่าเงือกนะครับ เป็นเผ่าที่มีลดเกราะครับทุกคน ไม่ว่าเราจะใช้ผลปีศาจนะครับ หรือดาบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาเรายิง skill ผลแสงไปอ่ะศัตรูจะโดนลดเกราะนะครับทุกคน แล้วลดเกราะไม่พอนะครับ มันยังโดน slow อีกต่างหาก มันทำให้เราเนี่ยยิง skill แสงโดนง่าย ๆเลย แถมลดเกราะทำให้ skill เราแรงขึ้นด้วย แล้วยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ในการที่เราสแปมศัตรูได้เรื่อยๆเนี่ย เกราะของเราก็เพิ่มเรื่อยๆ ยังไม่พอครับ เกราะของเราเพิ่มเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าเราเล่นพลิ้วๆเนี่ยศัตรูจับตัวเราไม่โดนนะครับ เราแทบจะไม่เสียเลือดเลย ถึงจะจับตัวเราโดน เราก็ยังมีเกราะที่ป้องกันตัวเราเองด้วย คือมันมีทั้งลดเกราะ slow มีทั้งความพลิ้วนะครับ คือแบบเผ่าเงือกกับผลแสงเนี่ยมันก็ค่อนข้างเกรียนเลยแหละทุกคน เรามาสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเผ่าไหนเล่นกับผลแสงถึงจะมันที่สุดนะครับสำหรับผมผมมี 3 เผ่าครับ เผ่ามนุษย์ เผ่าเงือก แล้วก็เผ่าไซบอร์กครับ เผ่ามนุษย์นะครับ spam skill รัวๆ ตีแรง แล้วก็มีความพลิ้ว เผ่าไซบอร์กนะครับ เผ่าไซบอร์กก็คือตัดเคนรัวๆ ติดช็อตนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะพลิ้วด้วยนั่นแหละ แล้วก็เผ่ามนุษย์เงือกนะครับ มี slow มีลดเกราะนะครับ แล้วก็สามารถ spam skill ได้รัวๆเลย เพราะว่าศัตรูเนี่ยจะเป็นเป้านิ่ง แล้วก็โดน skill เราแรงขึ้น แถมตัวเราเองก็ยังมีเกราะด้วยนะครับ ยิ่งเราโจมตีได้เยอะๆก็ยิ่งเกราะเพิ่มเยอะ แถมเวลาศัตรูจับตัวเราได้นะครับ เราก็แทบไม่เสียเลือดนะ มันจะเสียแต่เกราะครับ เราก็สามารถ spam skill เอาเกราะเพิ่มกลับมาได้เหมือนเดิม 3 เผ่าที่เหลือเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้ครับทุกคนครับ อยู่ที่ฝีมือล้วนๆเลย โอเคครับทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ความรู้เกี่ยวกับผลใหม่ๆนะครับ พี่ครับผมเล่นผลเสือ ผมเล่นผลนั้นผลนู้นผลนี้ ผมเล่นเผ่าไหนดีครับ มันถึงจะเหมาะอะไรประมาณนี้เนาะ ผมก็จะลอง หาข้อมูลให้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。